หนูกินอะไรอ่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็เอาเหรียญหลวงปู่ทวดนะ ที่ สวยมากสวยมากนะ เป็นผมว่าเป็นเหรียญเสมาชุบนิเกิล คือรุ่นนี้มันคล้ายๆกับปีห้าปีห้าสิบห้าหรือปีห้าสิบแต่ว่าผมดูแล้วเนี่ย นะ พิมพ์ คล้ายๆกันแต่ว่า ถ้าไม่ได้ตอบข้อสอบปุ๊บเนี่ยเราก็จะดูงงแล้ว ดูงงแล้ว ดูไม่รู้หาข้อมูลก็ไม่ค่อยเจอ แต่ไม่ไรไม่แน่ใจ ไม่ไม่ไม่เป็นไรแต่ในถ้าเพื่อนๆนะครับเจอรู้จักก็แนะนำเข้ามาหรือคอมเมนต์เข้ามา ในคลิปด้วยนะครับแต่ผมเห็นแล้วเป็นเหรียญสวยและเป็นยุค นะไม่ใช่เหรียญปัจจุบันนะไม่ใช่เหรียญแนวแบบว่า หลัก สิบปีอ่ะนี่น่าจะเป็นหลักเกือบสิบกว่าปีหรือยี่สิบปีอ่ะ นะ ถ้าเป็นยุค สิบปีก่อนๆหรือยี่สิบปีปีลักษณะปีสี่สิบกว่าสามสิบกว่าเนี่ย ก็เท่ากับว่ายุคนั้นก็จะต้องมีอาจารย์นองปลุกเสกเนี่ย นะออกจากวัดช้างให้เมื่อไหร่เนี่ยแน่นอนล่ะ นะครับจะต้องมีเกจิใหญ่ๆเกจิดังๆเนี่ยนะปลุกเสก นะครับสภาพสวยๆอย่างนี้นะครับขึ้นชื่ออยู่แล้วนะหลวงปู่ทวดนะครับ ที่มีคนบอกว่า ถึง ไม่ได้ปลุกเสกขอให้เป็นรูปเหมือนท่านก็ มี พุทธคุณถือว่าแคล้วคลาดปลอดภัยอยู่แล้ว นี่คือความศักดิ์สิทธิ์ไงนี่เขาเรียกว่ารูปความศักดิ์สิทธิ์เหมือนกับเรามี พระพุทธรูปอะ ที่เป็นโบราณหรือแม้แต่รูปพระเจ้าแผ่นดินเราเห็นไหมในหลวงเราเนี่ย รัชกาลที่เก้าเนี่ย แม้แต่ปฏิทิน ที่เป็นรูปท่านไฟไหม้ยังไม่ไหม้เลยนี่ก็คือปาฏิหาริย์อีกแบบนะ ใครเชื่อไม่เชื่อช่างอ่ะแต่ว่าผมคนหนึ่งผมเชื่อในเรื่องของ ปาฏิหาริย์ ในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์เนี่ย นะครับเหรียญหลวงปู่ทวดก็เหมือนกัน นะมีคนพูดมีหลายๆท่านกล่าวกันว่า ขอให้เป็นรูปเหมือนของท่านเถอะ บางทีอาจจะเป็นพระไม่ได้ปลุกเสกหรือเป็นพระปลอมหรือพระอะไรแต่ว่าพุทธคุณความศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันมีแน่นอน นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่เป็นเหรียญที่มีการปลุกเสกนะมีกรรมวิธีการก่อการสร้างที่ถูกต้องนะครับยิ่งเป็นยุคทันอาจารย์ทิมปลุกเสกจะเป็นเนื้อดินชินผงบ้าน โอ้โหเพื่อนเอ้ย ตอนนี้ราคาไม่ต้องพูดถึงแล้ว หากันให้ตายบางทีเนี่ย มันไม่ใช่คนไทยเราแล้วนะหลวงปู่ทวดเนี่ยผมจะบอกให้คนสิงคโปร์คนมาเลคนไต้หวันคนอะไรเนี่ยมาก็ขนกลับไปทีไม่น้อยอะพระแพงๆพระดีๆอ่ะ เพราะอะไรการตลาดไงเขาให้ราคาดีกว่าคนที่เอาพระไปปล่อยก็ต้องไปปล่อย ต่างประเทศหมด นะหลวงพ่อเกษมอย่างเงี้ย ไปหมดหลวงพ่อคูณอย่างเงี้ย นะเกจิดังๆและอยู่ในยุคที่เขารู้รับรู้ได้เนี่ยนะครับนิมนต์ไปหมดแล้วพระสมเด็จวัดระฆังอย่างเงี้ย นะ ผมว่าในเมืองไทยแล้วอาจจะหาไม่เจอหรอกน้อยละน้อยลงน้อยลงในเราสุดท้ายก็หมด สุดท้ายก็ไม่มี ได้ห้อยได้ใช้กันเพราะอะไรเขาเก็บไปหมดแล้ว เพราะการตลาดไงเพราะเงินไง กำลังเงินใครมีมากกำลังเงินใครซื้อได้เยอะเขาก็ซื้อไปเช่าไปเพราะเขารู้แล้วไงว่าผ้าดี นะครับฉะนั้นเพื่อนๆเจออย่าชะล่าใจนะเก็บเลยนะเก็บเก็บสวยๆนะสภาพที่สวยสภาพแบบว่า นะดีๆอ่ะ นิมนต์ท่านกลับวัดเลยนิมนต์กลับบ้านเลยเพื่อนก็นะเพื่อนเอาไปใช้เพื่อนก็ได้พุทธคุณไง นะโอเคก่อนจะดูเหรียญเรามาคุยกันต่อเพื่อน ชั่วโมงเนี้ยนะ หลายๆคลิปที่ผ่านมาเนี่ย ผมก็จะพูดในเรื่องของผมห่วงประเทศเราไงห่วงมากห่วงห่วงในเรื่องยาเสพติดเนี่ยสำคัญ นะพอฟังข่าวยาเสพติดโอ้โหจับกันทีเป็นร้อยเป็นล้านเป็นหลายล้านเม็ดอย่างเงี้ยลองคิดดีๆนะ มันทำลายมันบ่อนทำลายประเทศเราเนี่ยคนเขาจะยึดประเทศเนี่ยเขาก็แค่นี้แหละครับมันต้องทำลายเยาวชนก่อน มันต้องทำลายคนที่มันเป็น นะที่จะเป็นกำลังของประเทศในอนาคตก่อนมันไม่มาให้คนแก่กินหรอกยาเสพติดน่ะ มันมุ่งทำลายพวกเยาวชนไง ไอ้กลุ่มพวกนี้คือตัวที่มันจะต้องเป็นกำลังของประเทศในอนาคตน่ะ ไอ้พวกว้าแดงหรือพวกที่ไหนไม่รู้อะที่มันผลิตยาพวกนอกบ้านรอบไอ้ขอบเขตบ้านเมืองเราเนี่ย นะ นะครับมันก็เอายาเสพติดนี่แหละเข้ามาเข้ามาจากแพงเป็นถูกไงจากหลักร้อยเม็ดไอ้จากหลักเม็ดละร้อยบาทสองร้อยสามร้อยหรือเม็ดละห้าบาท หรือว่าบางทีแม่งแจกฟรีก็ยังมี ถูกไหม นี่คือตัวทำลายประเทศที่แบบว่าเห็นชัดเจนที่สุดฉะนั้นเราต้องตัดวงจรพวกนี้ออกให้เร็วนะครับ ไม่ใช่เรื่องที่แบบว่าเฮ้ยไอ้คนค้าแล้วมันจะต้องมีหน้ามีตาในสังคมร่ำรวยสังคมแล้วมันฆ่าคนลูกหลานเยาวชนไทยเราเนี่ยแล้วเราไปชื่นชมมันนะ มันไม่ใช่ที่ไหนอ่ะ ผมว่านโยบายยาเสพติดเนี่ยยุค ไม่รู้ที่อดีตนายกท่านหนึ่งทำเนี่ยผมว่าเอาอย่างนั้นแหละต้องตัดยึดทรัพย์ตัดวงจรฆ่าตัดตอนก็ฆ่าฆ่าได้ก็ฆ่ามัน รีบเก็บรีบสั่งงานให้มันหมดไป นะ ไอ้พวกนี้มันต้องรีบทำลายนะครับอย่าให้มันโหบานปลายถึงขนาดว่า นะ ลูกหลานแล้วติดยากันงอมแงมงอมแงมงอมแงม นะ แล้วมันจะมีกำลังไป คิดบริหารประเทศหรือไปคิดเป็นตัวแทนของประเทศให้มันเกิดเจริญเติบโตในอนาคตข้างหน้าได้ไง เมื่อหนึ่งแม่งเป็นคนขี้ยาสองเป็นอะไรอีก เป็นนักการพนัน นะเล่นพนันเล่นอะไรอย่างนี้สุดท้ายก็เกิดอะไรอาชญากรรมในสังคมไงเพราะมันติดการพนันมีลักเดี๋ยวก็มีขโมยมีปล้นมีจี้กัน โกงกัน ไอ้ตรงนี้ก็ต้องปราบ สามแล้วคืออะไรอีกอ่ะก็คือการค้าประเวณีในวัยเด็กไงแม่เล้าวัยสิบสี่อย่างเงี้ย เด็กเอ็นโอ้โหต้องปราบ มึงอย่าให้มีแบบนี้กินเที่ยวได้ไงแต่ว่าก็ต้องกำจัดในเรื่องอายุในเรื่องของการเที่ยวนะควบคุมมาตรการต่างๆมันต้องเข้มงวด มันต้องเข้มมากกว่านี้อย่าให้มันมาตายแล้วมันบอกว่าเฮ้ยมันมาเป็นโน่นเป็นนี่เห็นไหมเด็กเอ็นตายเด็กโน่นตาย แล้วค่อยมาว่ากันมันไม่ได้มันต้องป้องกันเลยพ่อแม่เนี่ยถึงบอกว่าไอ้ต้นเหตุเนี่ยต้นที่จะต้องดูก็คือพ่อกับแม่ผู้ปกครองเนี่ย ต้องคอยสอดส่องดูแลลูกหลานของตัวเอง นะครับเราปล่อยผ่านไม่ได้นะเพื่อนๆนะ ผมนี่ห่วงที่สุดเลยอ่ะ สามเรื่องใหญ่ๆอย่างเงี้ย การนะยาเสพติดการพนันค้าประเวณีในเด็กดูดูดิ โรคระบาดเกิดซิฟิลิส เอช ไอ วี ภาคอีสานเราเนี่ย โอ้โหแม่งแม่งหาเรียนกันอย่างนี้ยังไม่รู้จักป้องกันไม่รู้มีสมองคิดกันยังไงเป็นเชื้อโรคติดกันแม่งทั้งมหาวิทยาลัย ไปทั้งจังหวัด นี่คือความอ่อนแอในเรื่องของการ ควบคุมดูแล นะครูบาอาจารย์หน่วยงานรัฐเนี่ยก็ต้องให้ข้อรู้กับเขากับวิธีโอ้ยตายละนะ และอีกสำคัญอีกฝั่งหนึ่งฝากไปอีกนะ นะก็เรื่องไอ้ความบันเทิงนี่แหละ เปิดมาแต่ละคลิปแต่ละบ้านแต่ละภูมิมีแต่ความบันเทิงทั้งนั้น เทศกาลเมาไงมีโอ้โหเยอะแยะไปหมด อำเภออำเภอหนึ่งมีสิบวัดกูก็จัดงานบุญงานอะไรของกูสิบวัดเนี่ยเมา เต้นรำแยงแยงถือขวดแก้วเหล้าขวดแก้วเบียร์โอ้โหเต้นมันสนุกมันแหมมีแต่รุ่นแบบ อายุมากกันก็เยอะ เด็กก็มี วัยรุ่นก็ พอประมาณแต่เยอะๆก็คือคนที่มีอายุสี่สิบสามสี่สิบขึ้นนะผมว่านะ ไอ้อย่างเงี้ย มันสมควรไหม ไอ้เยาวชนมันเกิดมามันก็จะเห็นไอ้อย่างนี้เห็นพ่อเห็นแม่เห็นปู่เห็นย่าเห็นตาเห็นยายเต้นถือแก้วเหล้าถือขวดเหล้าในงานบุญเต้นกันโอ้สนุก มันก็คิดว่ามันสนุกไง เฮ้ยกูต้องเอาตามเว้ยมันเป็นน่าจะเป็นเรื่องดีเว้ย แต่สุดท้ายล่ะ มึงก็เป็นทาสสุรา ทาสยาเสพติด ตื่นมาไม่ต้องทำหาอะไรหรอกตื่นมาก็หาเหล้ากินไง ตื่นมาก็ไปหาอะไรที่มันสนุกสนุกทำไงเสพยาไง เที่ยวไม่รู้จักทำมาหากินไม่รู้จักช่วยจากพ่อแม่ว่าจะต้องทำอะไรยังไงพอพ่อแม่ออกจากบ้านไปทำงานไม่รู้ว่ากูไปหาเหล้ากินละกูไปหายาเสพแล้ว พอ มาเกิดคลั่งยาขึ้นมากูก็ฆ่าพ่อกับแม่กูฆ่าพี่ฆ่าน้องกู ตาย หรือว่ากูก็ไปปล้นหรือกูไปตีกับคนอื่นแล้วพ่อแม่กูกลับมาก็บอกว่าลูกฉันเป็นคนดี เป็นอย่างเงี้ยเจอประจำ นะ แล้วเมื่อไหร่ไอ้ประเภทอย่างนี้มันจะหมดไปจาก สังคมอะนะครับก็ฝากนะนี่ผมพูดแล้วผมก็ ด้วยความห่วงใยอะด้วยความห่วงใยประเทศผมเห็นแล้วมัน อายุผมก็เยอะแล้วอะแต่ว่านะครับ ก็ห่วงไงยุคที่ผมเป็นวัยรุ่นยุคที่ผมอยู่ก็ยังเออว่ามันยังน้อยน้อยแต่เดี๋ยวนี้มันมากขึ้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 น แล้วเราจะอยู่กันยังไงแล้วประเทศเราจะมีต่อไหมอ่ะประเทศไทยอ่ะ นะโอเคเดี๋ยวคลิปหน้าแล้วค่อยมาคุยกันต่อในเรื่องของ นะภัยข้างบ้านกันแล้วกันนะเดี๋ยวมันเล่าให้ฟังเอาวันนี้เราดู เนี่ยเห็นไหมครับสภาพเห็นไหม อยากแนะนำให้เพื่อนนะเจอเก็บแต่ผมไม่รู้หรอกว่า รุ่นนี้เป็นรุ่นไหน แต่ผมเห็นแล้วเนี่ยน่าจะเป็นปีลึกอยู่ นะ เนี่ยเป็นชุบนิกเกิลนะครับถ้าชุบนิกเกิลและพิมพ์อย่างเงี้ยมันก็จะปีลึกๆอาจจะเป็นปีสี่สิบกว่าสามสิบกว่าอย่างเงี้ย นะเห็นไหมเพื่อนเห็นไหม นะครับ คือพิมพ์ทรงเนี่ยคล้ายๆกับ นะ รุ่นเลื่อนสมณทรงสมณศักดิ์หรือรุ่นปี เขาเรียกว่าปีห้าสิบห้าปีห้าสิบสามอ่ะรุ่นอะไรอ่ะ นะแล้วชุบนิกเกิลแต่ว่าเขาจะมี ปีพศไงอันนี้มันไม่มีปีพศเราก็เลยไม่ทราบ นะแต่ชุบนิกเกิลการสร้างเห็นไหมรูปแบบคล้ายๆกันเห็นไหมครับพิมพ์หลวงพ่อทิม นะหลวงหลวงแล้วก็หลวงปู่ทวดเห็นไหม พิมพ์คล้ายๆกับปีลึกๆอ่ะปีสะปีศูนย์แปดหรือปีห้าสามปีอะไรอย่างเงี้ย นะ เจอแล้วเก็บฮะสภาพที่สวยอย่างนี้เพื่อนๆเก็บนะนิมนต์กลับวัดเลยนิมนต์กลับวัดนะครับหายากแล้วเดี๋ยวนี้ผมว่านะสภาพอย่างเงี้ย หรือใครๆนะครับเพื่อนๆคนไหนเข้ามาดูแล้วทราบว่าเป็นรุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามานะฝากด้วยฝากด้วยเพื่อนๆจะได้รู้ด้วยกันโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาประมาณนี้ สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นเพื่อนกันนะ สวัสดีครับ